สวัสดีค่ะ กูดูการ์เด้นนะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการเพาะเมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับผักกวางตุ้งไฮโดรโปนิกนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ อันดับแรกเมื่อเราซื้อเมล็ดมาแล้วนะคะ ให้เราเตรียมนะคะ นี่นะคะ เป็นดินขุยมะพร้าว จะเป็นดินปลูกหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือจะผสมเป็นดินผสมนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำเมล็ดมาโรยให้ทั่วนะคะ โรยโรยเสร็จแล้ว ให้เรารดน้ำค่ะ นี่นะคะให้เรารดน้ำนะคะ ทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำนะคะ 3 วันนะคะ ต้นเขาก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ประมาณ 5 วันนะคะ ให้เราถอนนะคะนำมาลงฟองน้ำนะคะ นี่นะคะ ต้นเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อัตราการงอกนะคะ มันจะขึ้นสม่ำเสมอนะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราจะอนุบาลไว้นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เราถึงจะนำลงแปลงปลูกนะคะ หรือบางท่านอาจจะรอให้เขางอกใบที่ 3 ใบที่ 4 นะคะ เราก็ถึงจะนำลงแปลงปลูกนะคะ การอนุบาลจะทำเหมือนกับเราปลูกผักไฮโดรโปนิกธรรมดาเลยนะคะ ก็คือเราก็เริ่มเติมปุ๋ยอ่อนๆได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ของการเพาะเมล็ดนะคะ วิธีนี้เพาะได้ทั้งกวางตุ้งธรรมดา กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกาดขาวและคะน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้มีเคล็ดลับดีๆนะคะ จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ